สวัสดีจ้าพี่น้อง กฐินน้อยมาแล้วเด้อจ้า มื้อนี้กฐินน้อยมาพร้อมกับเนื้อเสือนะคะ เนื้อวัวส่วนที่เรียกว่าเนื้อเสือเด้อจ้า บ่แม่นเนื้อเสืออยู่ในป่าเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้กฐินน้อยจะมาเฮ็ดเมนูคั่วเนื้อเสือใส่ผักชีลาวจ้าพี่น้อง อยากรู้ว่าเป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดตามมาเลยจ้า มื้อนี้กฐินน้อยก็จะเอาเนื้อเสือเนาะจ้ามาซอยเป็นชิ้นน้อยน้อย แล้วกฐินน้อยก็สิฟักหรือว่าสับให้มันละเอียดเด้อจ้าพี่น้อง การสับนี้เพื่อให้มันแบบว่ากินง่ายจ้า <laughs> มันจั่งบ่หยาบบ่เหนียวเนาะจ้าเนาะ จากนั้นกฐินน้อยก็จะมาตำเครื่องจ้า เครื่องก็จะมีข่า ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกแห้งจ้า จากนั้นเอาเครื่องไปผัดในกระทะหอมหอมก่อนจ้าพี่น้อง ผู้ใดอยากจะใส่น้ำมันจักหน่อยหนึ่งก็ใส่ได้เด้อ แต่ว่ากฐินน้อยบ่ใส่จ้า พอเครื่องสมุนไพรหอมแล้วเราก็ใส่เนื้อที่เราฟักไว้ลงไปเลยจ้าพี่น้อง จากนั้นเราก็ผัดรวนให้เนื้อกับเครื่องหอมเข้ากัน หยอดน้ำล้างครกจักหน่อยหนึ่งก็ได้จ้า เพื่อให้มันผัดง่ายขึ้น แล้วก็ให้มันมีความเป็นขลุกขลิกบ่แห้งเกินไปจ้า ลักษณะคล้ายคล้ายอ่อมเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เรามาในเวอร์ชันแบบคั่วแห้งจ้าพี่น้อง ถ้าเทียบกับอาหารภาคใต้ก็น่าจะเป็นคั่วกลิ้งเนาะจ้า ปรุงรสด้วยเกลือ ผงชูรส น้ำปลา แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยหนึ่งจ้า เพื่อเพิ่มความนัว แต่ว่าบ่ได้ใส่หลายส่ำอ่อมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่พอให้มันหอมหอมนัวนัวซื่อซื่อจ้า แล้วก็บักพริกลูกโดดเด้อจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า คั่วให้มันหอม จากนั้นก็ใส่ผักชีลาว แล้วก็ใส่ใบบักกูดฉีกลงไปเลยจ้า คั่วคั่วคั่วให้ผักชีมันสลดจักหน่อยหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เป็นจั่งใดจ้า เมนูนี้เป็นตาแซ่บเป็นตาเข้ารอบการประกวดในการเฮ็ดกับแกล้มบ่จ้า ผู้ใดอยากได้เมนูกับแกล้มดีดีเด็ดเด็ดลองเบิ่งเด้อจ้าเมนูนี้จ้า ถ้าพี่น้องบ่มักส่วนของเนื้อเสือพี่น้องสามารถใส่เนื้อ อ่า ใส่เนื้ออย่างอื่นได้เด้อค่ะพี่น้อง หรือว่าจะใส่เนื้อหมูก็ได้ หรือว่าส่วนของเนื้อวัวอย่างอื่น เช่น เนื้อขาลาย เนื้อสันนอกสันในได้หมดจ้าพี่น้อง นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาแซ่บแซ่บนำกันเด้อจ้าบัดตานี้ เอาเป็นกับแกล้มก็ได้ เอาเป็นกับข้าวก็ดี เอาไปราดข้าวสวยร้อนร้อนก็แซ่บจ้า กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บคือกัน ซดคำใหญ่ใหญ่กินกับน้ำใสใสก็ได้จ้า มาเด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้กฐินน้อยแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย